บ้านอู่ทองเพลสลำลูกกาคลองสาม อู่ทองเพลสสอง ลำลูกกาคลองสามนี่เลยนะคะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นขนาด สิบหก ตารางวา สองห้องนอนและสองห้องน้ำนะคะนี่เลย หน้าบ้านจอดรถได้หนึ่งคัน ตกแต่งรีเวทให้ใหม่ทั้งหมดเลย ด้านซ้ายด้านขวาเรากั้นความเป็นส่วนตัวให้ทั้งหมดแล้วนะคะ หลังคายกสูงให้แถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ ติดตั้งให้พร้อมใช้งาน ในบ้านสามารถจัดรถได้เลยหนึ่งคัน นี่หลังคายกสูงมากโปร่งโล่งสบาย หลังคายกขึ้นสูงมากนะคะ เป็นเมทัลชีทกันความร้อนให้ด้วย ไปชมในตัวบ้านกัน บานหน้าบานประตูเป็นบานแบบสไลด์ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เปิดได้ทั้งสองด้าน เข้ามาในตัวบ้านนี่เลย เราตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ ตกแต่งให้ใหม่ทั้งหลังเลย จัดแต่งกราฟิกให้ตามนี้เลยนะคะ นี่เลย ด้านบนเป็นฝ้าหลุมให้ เป็นฝ้าหลุมให้นะคะ ด้านบนติดไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหลังสว่างมาก ปูกระเบื้องแกรนิโต้แผ่นใหญ่ให้ ห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ ติด rain shower ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน ติดตั้งของประดับตกแต่งให้ทั้งหมดนี้ให้ทั้งหมดเลย shower ชักโครกอ่างล้างหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ อ่างล้างหน้าอยู่ด้านหน้านะคะ อ่างล้างหน้ากระจกอยู่ด้านหน้านี่เลย ตรงนี้เป็นมุมทานกาแฟ มุมทานกาแฟเล็กๆน้อยๆนะคะ มุมสันทนาการ ห้องครัวค่ะ ตรงนี้วางเครื่องซักผ้านะคะ ตรงนี้วางจุดวางเครื่องซักผ้าได้เลย มีแผ่นใสให้ มีพัดลมระบายอากาศให้ เคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ มินิบาร์เล็กๆแบบนี้ให้เลย กระทัดรัดใช้งานได้จริง บานซิงค์ให้ถึงสามบานซิงค์ บานประตูซิงค์ได้ถึงห้าบานประตูซิงค์เลยทีเดียว เป็นหนึ่งหลุมให้ ซิงค์ล้างจานแบบหนึ่งหลุมให้นี่เลย ตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นผสมมินิมอลนะคะ ตกแต่งโมเดิร์นผสมมินิมอล ของประดับพวกนี้นะคะที่เราติดตั้งให้ ที่เราติดเจาะให้นี่เราจะแถมให้ทั้งหมดเลยนะ อะไรที่เป็นการเจาะให้ติดให้นะคะ เราแถมให้ทั้งหมดเลย นี่จุดวางเครื่องซักผ้าวางตู้เย็นมีปลั๊กไฟให้พร้อม หมู่บ้านอู่ทองเพลสลำลูกกาคลองสามหลังนี้นะคะ สนใจนัดเข้าชมบ้านได้นะคะ ยินดีเปิดบ้านให้ชม สิบหก ตารางวา ทาวน์โฮมสองชั้น สองห้องนอนและสองห้องน้ำ ด้านบนนะคะ อยู่เส้นลำลูกกาคลองสาม อยู่ซอยเปียนนท์นี่เองนะคะ เข้ามาช่วงกลางๆ ของกินตลาดเพียบ แถวนี้โซนของกินโซนชุมชนนะคะ ไม่เปลี่ยวเลย ทำเลดีใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีคูคต ด้านหลังนะคะเป็น บี ที เอส สถานีคูคตค่ะ ห้องนอนห้องแรกค่ะ ไปทางด้านหลังของตัวบ้าน นี่เลย หลังคาทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องนอนหันไปทางด้านหลังของตัวบ้าน ห้องน้ำชั้นสองสวยมาก ห้องน้ำชั้นสองนี่เลยทำให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ติดพัดลมระบายอากาศให้ติด rain shower ให้ shower ชักโครกอ่างล้างหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ห้องนอนห้องแรกหันไปทางด้านหน้าของตัวบ้านนี่เลย ห้องนอนกว้างนะคะ มีบานหน้าต่างให้ถึงสามบาน เป็นบานหน้าต่างแบบปิดสองบานแล้วก็แบบเปิดนะคะ นี่เลยอ่ะถ้าสนใจนะคะ อู่ทองเพลสสองลำลูกกาคลองสามหลังนี้ ทักมาหานัดได้เลยนะคะ ยินดีบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีด้วยค่ะ นี่เลย หาบ้านโซนใกล้ บี ที เอส แนะนำหลังนี้ได้เลยนะคะ บี ที เอส สถานีคูคตนี่เลยค่ะ